สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากแคนาดานะคะ วันนี้มาแชร์สิ่งดีๆให้ฟังค่ะ เกี่ยวกับ การขอสัญชาติ แคนาดานะคะ ทีนี้มันมีอยู่สองกรณีนะคะ ที่สามารถขอได้ก็คือ เอ่อเมื่อเราอายุครบ ห้าสิบห้า นะคะ และเราอยู่แคนาดา หนึ่งพันเก้าสิบห้า วัน ภายใน สามถึงห้า ปีนะคะ ก็สามารถขอได้เลย อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือ อายุ สิบแปดถึงห้าสิบสี่ อันนี้ นะคะ ต้องสอบ ก็คืออยู่ในแคนาดา หนึ่งพันเก้าสิบห้า วัน ภายใน สามถึงห้า ปีนะคะ ก็อันนี้ก็ขอสัญชาติได้ แต่ต้องสอบก่อนนะคะ พอสอบผ่านแล้วก็ จะได้รับอีมงอีเมลอะไรเงี้ยนะคะ จาก ไอ อาร์ ซี ซี เพื่อจะได้สาบานตน แต่ของ Yuree เนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ เล่าเล่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงละเอียด ได้รับ สัญชาติแล้วก็ปฏิญาณ สาบานตนแล้วก็ได้พาสปอร์ตเลยนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่แรกเลยก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ของเดือนนี้ ยี่สิบสาม พฤษภาคมของเดือนนี้นะคะ ก็คือครบปีเกิดพอดี ก็คืออายุครบ ห้าสิบห้า พอดี สามีก็ ทำข้อมูลนะคะ กรอกข้อมูลจากเว็บไซต์ของแคนาดานะคะ ไอ อาร์ ซี ซี นั่นแหละ ก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยหมดเสร็จเบ็ดเสร็จก็ส่งไปนะคะ ส่งไปทางอีเมลนะคะ ค่าสมัครก็คือ หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ยู เอส นะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นค่าสมัครของการขอสัญชาติแคนาดานะคะ ทีนี้พอพอส่งข้อมูลไปอะไรไปทางออนไลน์แล้วทีเนี้ยคือมันมีข้อผิดพลาดของ Yuree ก็คือสามีก็กรอกอะไรไม่รู้นะคะ ผิดพลาดนิดหน่อย ก็เลยรอถึงสามเดือนกว่าเขาจะส่งอีเมลมาบอกว่าได้รับใบสมัครแล้วเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ผิดพลาดเราอาจจะเร็วกว่านี้นะคะ หลังจากได้รับอีเมลมาแล้วว่าเขาได้รับใบสมัครของเราแล้วนะคะ ก็รอไปอีกสองเดือนนะคะ เขาก็ส่งอีเมลมาบอกเราบอกว่า ประกาศ ให้ยู ไปสาบานตนเพื่อ รับสัญชาติแคนาดาเนี่ยนะคะคือก็ก็ส่งอีเมลมานะคะ เราก็ เราก็อ่านข้อมูลทั้งหมดมี สิบเอ็ด หน้า หน้าแรกก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเลขที่ของเราที่นั่งอะไรที่เราส่งไปอะนะคะ ส่วนหน้าสุดท้ายก็จะเป็น เวลาเราสาบานตนเขาจะให้เราเซ็นนะคะแล้วส่งกลับไปเนี่ยเซ็นสองที่เนี่ยนะคะก็อ่านข้อมูลให้หมดเลยนะคะ ทีนี้ เอาเมื่ออ่านข้อมูลให้หมดอะไรเตรียมตัวแล้วเนี่ยเขาก็จะให้มีดูวิดีโอกัน คำปฏิญาณตนนะคะแล้วก็เพลงชาติแคนาดาเงี้ยนะคะก็ดูแล้วก็ จะต้องเตรียมตัวยังไงเพราะว่าเราไม่ได้ไปสถานที่จริงที่เขาสาบานตนเรา ได้รับ สัญชาติโดยสาบานตนทางออนไลน์ก็ให้เตรียมโน้ตบุ๊กนะคะแล้วก็มีกุงมีกล้อง set up แต่งเนื้อแต่งตัวตาม ชุดประจำชาติของตัวเองที่ ตัวเองต้องการเลยก็ได้หรือ แล้วแต่แต่แต่งตัวให้สุภาพนะคะอย่างยุรีเนี่ยก็ set up ก็ก็มีธงชาติของแคนาดาแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยสวยงามเนี่ยนะคะ ก็เตรียมตัวเลยพอถึงวันปุ๊บ คือยุรีเนี่ยได้ สาบานตนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา สองพัน ยี่สิบสาม นะคะเวลา สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็เตรียมตัวอะไรให้เรียบร้อยวางกงวางก็เตรียมอุปกรณ์ก็มี เอกสารที่เราโหลดออกมานะคะ ปากกาดำ แล้วก็ กรรไกรนะคะ แล้วก็บัตร พี อาร์ บัตร R P ไอ ดี ของรัฐของตัวเองที่อยู่ของยุรีนี่อยู่วินนิเพกรัฐแมนิโทบานะคะก็มี ไอ ดี ของรัฐของตัวเองนะคะ แล้วก็มี Health Card มีค่าใครมีบัตรใบขับขี่ก็เตรียมไว้ด้วยนะคะอันนี้ก็เตรียมให้พร้อมถึงเวลาถึงวันเนี่ยเราก็ตามเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งก็คือเปิดกล้องเลยนะคะพอเปิดกล้องออกมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เป็นผู้ชายนะคะเขาก็ พูดอธิบายให้ฟังว่าอะไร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 เงี้ยประมาณร้อยกับสองร้อยคนในวันนั้นที่เราสาบานตนนะคะ ก็เปิดกล้องแต่จากคอมพิวเตอร์นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ เขาก็แนะนำอะไรต่างๆนานา ก็รอจนกระทั่งมาครบทุกคนตามเลขที่นั่งของตัวเองนะคะ เสร็จแล้ว พอครบแล้วเขาก็ให้เข้าไปในห้องส่วนตัวของของแต่ละคนเพื่อสัมเพื่อสัมภาษณ์ตัวต่อตัวเงี้ยนะคะ ก็คือของยุรีเนี่ยแต่ละคนจะเข้าไปเนี่ย เจ้าหน้าที่จะไม่ไม่ไม่เหมือนกันไม่ไม่ไม่ใช่คนคนเดิมเหมือนกันนะคะยุรีเจอผู้หญิง โอ้ใจดีมาก friendly มากนะคะเขาก็ถามเราบอกว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร นะคะ วันเกิดที่เท่าไหร่แล้วก็ อยู่แคนาดาบ้านเลขที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะอะไร เนี่ยนะไม่เยอะค่ะนิดหน่อยแล้วก็เขาก็ เขาก็บอกว่ายินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยที่ได้เป็นคนแคนาเดียนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็พูด แล้วก็เขาก็ให้เรานะคะเอา บัตร พี อาร์ card ขึ้นมาแล้วก็ตัดนะคะใช้กรรไกรตัดเป็นสี่ส่วนต่อหน้าเขาเลยนะคะ เสร็จอะไรเรียบร้อยเขาก็โอเคเสร็จแล้ว congratulation เขาก็ออกมาจากห้องสัมภาษณ์ส่วนตัวนั้นมาอยู่ในกลุ่มกลุ่มใหญ่เลยแล้วก็รอจนกระทั่งคนอื่นเนี่ย เข้าห้องสัมภาษณ์ส่วนตัวจนหมดแล้ว ทีนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่อาวุโสนะคะ ออกมาเพื่อจะสาบานตนกับเจ้าหน้าที่อาวุโสคนนี้แหละนะคะ ทีนี้ระหว่างที่เจ้าหน้าที่อาวุโสพูดอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็ได้ดูวิดีโอของ รัฐมนตรี ของรัฐมนตรีของแคนาดานะคะเขาก็พูดเกี่ยวกับได้รับ Canadian New Canadian New Canadian ผู้พูดไปเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาฝรั่งเศสสองสองภาษา มาดูจบแล้ว เราก็สาบานตนทีนี้สาบานตนเนี่ยเขาก็ให้สาบานตนพร้อมๆกันพูดตามโดยการยกมือขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พูด I swear บ้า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 ไป จนพูดพร้อมเขาจนกระทั่งจบเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วต่อไปก็เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ พอเสร็จแล้ว เขาก็พูดแสดงความยินดีอะไรต่ออะไรเสร็จ เราก็เขาให้เวลาห้านาทีในการถ่ายรูปกับ เจ้าหน้าที่อาวุโสคนนั้นนะโดยถ่ายกับคอมพิวเตอร์นะคะ เมื่อถ่ายเสร็จอะไรแล้วเราก็ร้องเพลงชาติทีนี้เราร้องเพลงชาติอ่ะเราก็ร้องพร้อมกันเหมือนกัน เราก็ร้องสองภาษาภาษาอังกฤษกับภาษาฝรั่งเศสนะคะก็ร้องพร้อมกัน ก็ก็ร้องอะไรเสร็จจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อย อ่ะ อ่าอ๋อหน้าสุดท้ายที่เขาให้เซ็นสองสองสองชื่อเนี่ยนะคะตอนปฏิญาณตนเสร็จนะคะเขาให้เซ็นต่อหน้าก็เลยอ่าเซ็นตรงนี้ตรงนี้นะเซ็นอ่ะอันนี้เซ็นนะคะพอเสร็จแล้วร้องเพลงชาติเสร็จแล้วอะไรต่ออะไรก็คือเจ้าหน้าที่คนแรกที่มาเปิดกล้องให้เนี่ยเขาก็พูดอธิบายให้ฟังว่าโอเคตอนนี้อยู่เป็นแคนาเดียนแล้วนะ อ่าอ่าเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วแล้วก็ก็จะมีหนังสือรับรองหนังสือรับรองเนี่ยอ่า เป็นอิเล็กทรอนิกส์กับส่งเป็น paper ถ้าส่งเป็น paper มาเนี่ยจะนานหน่อยสี่ สี่ถึงหกอาทิตย์ แต่ถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถ บอกเขาแล้วก็เขาจะส่งอีเมลมาให้ภายใน สามถึงห้า วัน ทีนี้ของเราเนี่ย เกือบ หลายวันก็บอกว่าสามวันหรือไงเนี่ยหลายวันแล้วล่ะมันยังไม่ได้เกินเกินสามวันนะว่างั้นเถอะ ก็สามีก็เลยส่ง อีเมลไปหาเขาแล้วเขาก็โทรกลับมา เขาก็บอกว่า มีอะไรให้ช่วยไหมทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเราต้องการใบ รับรองเนี่ยด่วนเพื่อเราจะไปทำพาสปอร์ต เราจะไป มันจะมีที่ไปเมืองไทยอะไรเงี้ยกลัวไม่ทันนะคะ พอคุยอย่างนั้นเสร็จวันรุ่งขึ้นเขาก็ ส่งอีเมลมาบอกว่า you สามารถโหลดจากอีเมลเนี่ยได้เลยออกมาเลยเราก็โหลดออกมาเป็นกระดาษสีขาวนะคะซึ่งเป็นใบรับรองว่า เราได้เป็นพลเมืองของแคนาดาแล้วอะไรแล้วเงี้ยนะคะเป็นสีขาวเราก็โหลดออกมานะคะ ทีนี้เราก็เตรียมไปถ่ายรูป นะคะไปถ่ายรูปเพื่อจะทำพาสปอร์ตแคนาดา แคนาพาสปอร์ต Canadian passport นะคะ ทีนี้ เราก็ถ่ายรูปแล้วก็ได้ได้ใบใบรับรองมาแล้วเราก็โหลดมาเตรียมเอกสารไปเรียบร้อยแล้วก็เขียนอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ ไปทำพาสปอร์ตที่ Service แคนาดานะคะ Canada Service นี่แหละค่ะใน downtown ของวินนิเพก แมนิโทบาที่รีอยู่นะคะก็ไป ก็ไปทำก็ไม่นานนะคะแป๊บเดียว เขาเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็น่ารักเจอแต่คนน่ารักอะก็เขาบอกโอ้ you new อ่า Canadian อ่า first time new อ่า passport ไอ้ของ Canadian ใช่ไหมบอกใช่ congratulation เขาก็ยินดีกับเราแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า รอสองรอรอสองสัปดาห์นะถึงจะได้พาสปอร์ต นะคะเสียค่า ดำเนินการ หนึ่งร้อยหกสิบ ยู Canadian ดอลลาร์ Canadian นะคะ ก็คือโอเคสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ผ่านไปได้ก่อนได้ก่อนสองอาทิตย์หนึ่งวัน ก็ได้พาสปอร์ตมานะคะพาสปอร์ตของแคนาดาเนี่ยนะคะ เราสามารถไปได้ทั่วโลกโดยไม่ต้องขอวีซ่าก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศที่เราไปได้ นะคะ ฉะนั้น เราไม่ต้องขอวีซ่าเลยทีนี้ เราเป็นคนไทยเนี่ยคนไทย ประเทศไทยอนุญาตให้เราถือได้สองสัญชาติก็คือไทยแล้วก็แคนาดาได้หรือไทยแล้วก็ประเทศอื่นได้ แต่บางที่ศึกษามาบางประเทศอ่ะใช้สองสัญชาติไม่ได้ได้ได้สัญชาติเดียวนะคะตอนนี้เราก็เลยได้สองสัญชาติไทยกับแคนาดาก็เป็นแคนาเดียนเต็มตัวนะคะ ก็มี พาสปอร์ตสอง สองพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ ได้มาด้วยสัญชาติแคนาดาแล้วก็ มาแชร์ให้ฟังนะคะ อย่างละเอียดและถี่ถ้วนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตาม ช่องเล็กๆของ Yuree ขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ